รามเกียรติ์ตอนที่สาม กำเนิดกรุงลงกา เมื่อพระอิศวรมีบัญชาให้พระอินทร์สร้างกรุงศรีอยุธยาเสร็จสิ้นแล้วนั้น ทางฝ่ายท้าวสหบดีพรหมได้มีความคำนึงถึงท้าวสหมลิวันผู้เป็นญาติและเป็นพรหมเช่นกัน ซึ่งได้ไปพำนักอยู่ที่เกาะรังกาแคว้นกลางทะเลที่อยู่ทางตอนเหนือของชมพูทวีป แต่เกิดความบาดหมางเนื่องจากสู้รบแพ้พระนารายณ์จึงหนีจากเกาะรังกาลงไปอยู่ที่เมืองบาดาลด้วยหวั่นเกรงในฤทธิ์ของพระนารายณ์ทำให้เกาะรังกาไม่มีผู้ปกครอง กลายเป็นเมืองร้างท้าวสหบดีพรหมเห็นสมควรว่าควรจะต้องมีเชื้อสายพรหมอยู่คู่กัน เพื่อให้เกาะรังกานั้นเจริญรุ่งเรืองสืบไปบนโลกมนุษย์ ท้าวท่านจึงเชิญท้าวธาดาพรหมไปปกครอง มีบัญชาให้พรหมอัชดาเกณฑ์หมู่พรหมทั้งหลายลงไปสร้างเมืองที่เกาะรังกา และเมื่อสรงน้ำแต่งองค์ทรงเครื่องพร้อมแล้ว องค์สหบดีพรหมก็ทรงหงเหมราชบินสู่เกาะรังกาพร้อมด้วยขบวนพรหมทั้งหลายเมื่อเดินทางมาถึงรังกาทวีปแล้ว ก็มองเห็นยอดเขานิลกาลาสูงตระหง่านเหนือเมฆ ตั้งอยู่ใจกลางทวีป ที่ปลายยอดเขานั้นมีรังกามหากายสิทธิ์ขนาดมหึมาตั้งอยู่รังหนึ่ง จึงเห็นว่าเป็นชัยภูมิที่ดีในการตั้งราชธานี ท้าวท่านจึงตรัสให้วิษณุพรหมสร้างเมืองขึ้นที่นั่นโดยด่วน เมื่อรับบัญชา วิษณุพรหมก็เนรมิตเมืองอันงดงามขึ้นภายในพริบตามีคูเขื่อนและปราการล้อมรอบ มีมหาปราสาทสามองค์ตั้งตระหง่าน แต่ละองค์ก็มียอดพรหมพักห้ายอดสูงใหญ่ งดงามราวกับเมืองสวรรค์ มีทั้งโรงม้า โรงรถ โรงช้าง ที่นอกเมืองก็มีอุทยานอันกว้างใหญ่งดงาม ประกอบไปด้วยไม้ดอกและไม้ผลมากมาย และให้มหาสมุทรอันกว้างใหญ่นั้น เป็นปราการป้องกันเมืองให้หมู่ปลา เหราและสัตว์น้ำคอยดูแลใต้น้ำ และให้ยักษ์สีผีเสื้อคอยดูแลปกป้องเมืองเหนือผิวน้ำ อีกทั้งจัดให้ยักษ์ฤทธิกันคุมทหารยักษ์จำนวนแสนโกฏคอยดูแลรักษาความปลอดภัยทางอากาศให้กับพระนคร เมื่อเนรมิตเมืองเสร็จสิ้นแล้ว ท้าวสหบดีพรหมก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง จึงได้ขนานนามเมืองใหม่ว่าพิชัยลงกาและได้เกณฑ์เหล่าอสูรแห่งเนินจักรวาลอัศกันอีกประมาณแสนโกฏตนมาเป็นเหล่าเสนาข้าราชบริพารน้อยใหญ่ แล้วจึงได้เชิญท้าวธาดาพรหมขึ้นครองกรุงพิชัยลงกา ขนานนามท่านว่าท้าวจตุรพักตร์ พร้อมทั้งประทานนางมลิกาผู้ทรงโฉมให้เป็นมเหสี พร้อมเหล่านางยักษ์อีกหมื่นหกพันตนไว้รับใช้ และมอบพระแสงอาวุธกายสิทธิ์ไว้ให้รักษาพระนคร อันประกอบไปด้วยตรีศูลคทาและฉัตรแก้วโมลี นอกจากนี้ยังได้บอกเวทมนต์อันศักดิ์สิทธิ์แก่ท้าวจตุรพักตร์อีกด้วย เมื่อใดก็ตามที่มีศัตรูมาประชิดเมือง ให้กางฉัตรแก้วขึ้นกลางกรุงลงกา ฉัตรนี้จะบดบังแสงอาทิตย์ทำให้ท้องฟ้ามืดสนิท จนศัตรูมองไม่เห็นกรุงลงกา แต่ผู้ที่อยู่ในเมืองจะมองเห็นศัตรู ฉัตรแก้วนี้หนาเป็นที่กลัวเกรงทั้งอินทร์ทั้งพรหมเชียวละ จากนั้นท้าวสหบดีพรหมก็ทรงพญาหงส์เหมราชบินกลับขึ้นสู่สวรรค์ ต่อมานางมลิกาให้กำเนิดพระโอรสเป็นอสูรมีสี่กร และตั้งชื่อว่าลัสเตียน ซึ่งนำความปิติยินดีมาให้แก่ท้าวจตุรพักตร์และนางมลิกาเป็นอันมาก ส่วนทางฝ่ายกรุงอโยธยานั้น เมื่อท้าวอนงมตันครองราชย์มาได้หมื่นปี ก็ได้มีพระโอรสกับนางมณีเกสรมีนามว่าอัชบาล ผู้ซึ่งมีศักดานุภาพอันเกรียงไกรและเป็นที่ยำเกรงในสามโลก ท้าวอโนมตันจึงได้มอบบัลลังก์ให้พระโอรสอัชบาล จากนั้นจึงสิ้นพระชน ยังความโศกเศร้าแก่ทั้งมเหสีและพระโอรสเป็นอย่างยิ่ง
ท้าวธาดาพรหมนะคะ หรือที่ภายหลังชื่อว่าท้าวจตุรพักตร์และนางมลิกา จึงถือว่าเป็นต้นตระกูลของทศกัณฐ์ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือที่มาของกรุงลงกา ในคลิปหน้านะคะ มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟังว่า เทวดายักษ์และมนุษย์จะมีเรื่องยุ่งอีลุงตุงนังกันได้ยังไงกันบ้าง คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ